ถ้ารถที่มีความเสี่ยงนะครับใช้ในพื้นที่โซนน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำทะเลอะไรพวกนี้ครับเรียบร้อยครับผุแน่นอน 1,000,000%แต่กลับไม่พ่นมา แต่ตรงนี้ความเสี่ยงน้อยกว่า แต่พ่นมาทำไมแล้วดูเลอะเทอะเยอะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจับให้ดู นะครับเห็นไหมครับเห็นนิ้วผมไหม เห็นนิ้วผมใช่ไหมครับมันดำๆเลยขนาดดูเหมือนมันแห้งแล้วนะครับแต่มันยังเหนียวเลยครับ สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับร้าน 33 Clean Garage นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Cross นะครับซึ่ง Toyota Cross นะครับได้เข้ามาเลือกรับบริการพ่นแดมเก็บเสียงกับแบรนด์SIKA ที่ร้าน 33 Clean Garage ของเรานั่นเองซึ่งตัวพ่นแดมนี้นะครับมีประโยชน์กับเจ้า Toyota Cross อย่างมากนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับมีปัญหาเรื่องเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารอย่างชัดเจนเลยซึ่งที่ผ่านมานะครับในกลุ่มของSIKAของเราได้มีการพ่นกับรถคันนี้ไปค่อนข้างพอสมควรเลยแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีมากๆเพราะว่าเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยพ่นไปแล้วก็เงียบแน่นอนแต่ว่าเจ้าคันนี้มันมีไฮไลท์มากกว่านั้นครับตรงที่ว่ารถคันนี้ใหม่ป้ายแดงเลยเพิ่งออกมาจากโชว์รูมเลยเขาได้มีการพ่นจากที่โชว์รูมแล้วแต่จะเป็นสูตรอะไรนั้นน่ะหรอก็เป็นสูตรยางมะตอยนั่นเองซึ่งพ่นสูตรยางมะตอยมาผมบอกเลยครับเละแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมกันนะครับว่าสภาพใต้ท้องตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับไปตามมาเลยครับ ที่เห็นดำๆอย่างนี้นะครับไม่ได้พ่นกับสนิมแบบที่เราพ่นนะครับอันนี้คือยางมะตอยทั้งนั้นเลยพ่นทั้งหมดเลยเนี่ยครับตรงจุดตรงนี้พ่นนี่ครับเลอะกระเด็นกระดอนนะครับอ่ะเนี่ยครับเดี๋ยวผมจับให้ดู นะครับเห็นไหมครับเห็นนิ้วผมไหม เห็นนิ้วผมใช่ไหมครับมันดำๆเลยขนาดดูเหมือนมันแห้งแล้วนะครับแต่มันยังเหนียวเลยครับแล้วถ้าเพื่อนๆคิดดูนะยางมะตอยเหนียวๆอย่างเงี้ยถ้าไปใช้งานจริงเนี่ยเวลาขี้โคลนเศษฝุ่นเศษทรายอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันขึ้นมากระเด็นโดนมันก็ต้องติดถูกไหมครับติดปุ๊บเวลาล้างออกไหมไม่ออกครับซึ่งไม่ออกมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆและสุดท้ายช่วงล่างของคุณก็จะเละเป็นโจ๊กอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันติดไม่ทนต้องไปพ่นเติมบ่อยๆพวกสูตรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสูตร oil น้ำมันยางมะตอยอะไรต่างๆก็ดีแล้วก็จะบอกว่าอย่างบางจุดนะครับควรพ่นแต่ไม่ได้พ่นหรือบางจุดที่ไม่ควรพ่นแต่ทำไมต้องพ่นมารถคันนี้เป็นไฮบริดเนาะซึ่งตรงจุดบริเวณเนี้ยท่อตรงนี้จะเป็นท่อของไฮบริดที่เป็นสีส้มๆนะครับคือถามว่ามันจะเป็นสนิมไหมครับมันยังไงก็ไม่เป็นครับแล้วมันก็ไม่ควรพ่นด้วยเพราะว่าเราควรจะคงความเป็นเอกลักษณ์เป็นไฮบริดเอาไว้ซึ่งอาจจะบอกว่าเราคงไม่ได้มาก้มดูหรอกแต่ว่าผมก็มองว่ามันก็ควรจะปิดไว้จะดีกว่าพ่นไปก็ไม่ได้ประโยชน์แถมดูเลอะเทอะด้วยนะครับถ้าเกิดยกขึ้นมาแล้วจะทำให้เราเสียความรู้สึกกันเปล่าๆแต่ว่าทีนี้จุดที่ควรพ่นแต่กลับไม่พ่นครับ นี่ครับไม่มีอะไรเลยครับเหล็กเดิมๆเลยตรงเนี้ยถ้ารถที่มีความเสี่ยงนะครับใช้ในพื้นที่โซนน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำทะเลอะไรพวกนี้ครับเรียบร้อยครับผุแน่นอน 1,000,000%แต่กลับไม่พ่นมาแต่ตรงนี้ความเสี่ยงน้อยกว่าแต่พ่นมาทำไมแล้วดูเลอะเทอะเยอะไปหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับมาดูตรงนี้หน่อยครับ ซุ้มเนี่ยพ่นมาคุณดูสิครับโอ้โห นี่ดูสิเละและจุดนี้นะผมบอกเลยเนี่ยทรายมาแล้วนะครับผมรูปเนี่ยสากเลยซึ่งเป็นจุดรับสิ่งสกปรกเลยมันไม่ควรพ่นครับแบบนี้และที่สำคัญคุณเห็นไหมผมแกะซุ้มมามันทั่วไหมครับไม่ทั่วเพราะเขาไม่ได้แกะออกมาพอใส่ซุ้มเข้าไปมันอาจจะเห็นแค่นี้แต่พอเราถอดออกมาปุ๊บตรงนี้ก็ไม่ได้พ่นอยู่ดีถ้าถามว่ามีซุ้มพลาสติกแล้วมันไม่มีโอกาสที่น้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำทะเลจะลอดเข้าไปได้ไหมมันลอดเข้าได้ถ้ามันจะผุครับยังไงมันก็ผุถ้าเราจะให้ดีต้องพ่นให้ครอบคลุมถึงจะรักษาได้จริงยิ่งตรงจุดที่มันซ่อนเร้นตรงจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยควรจะต้องพ่นไว้อย่างดีเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาดูแลมันบ่อยๆถ้าเราไม่ได้แกะออกมาก็คงไม่มีใครไปนั่งแกะได้ตลอดเวลาแน่นอนซึ่งเราก็ต้องพ่นไว้เพื่อปกป้องในระยะยาวๆและเดี๋ยวคันนี้ก็จะมาทำพ่นสูตรเก็บเสียงแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ต้องขออนุญาตลอกอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศตอนลอกด้วยว่ามันเละเป็นโคลนขนาดไหนนะครับเพราะว่าเจอน้ำยาไปผมบอกเลยไหลเป็นน้ำตกแน่นอนแต่ว่าน้ำตกในที่นี้คือไม่ใช่น้ำตกแบบที่เราไปเที่ยวนะครับน้ำตกสีเหมือนน้ำตกอะครับสีเหมือนน้ำตกที่เรากินนะครับดำๆอะไหลหยดเละแน่นอนแล้วก็น้องๆทีมงานวันนี้คงจะได้เละสะใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวคงได้ไปอาบน้ำกันแน่ก่อนจะมาพ่นเก็บเสียงกันต่อก็เดี๋ยวคันนี้ผมอาจจะมาเคาะให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเคาะไปคงติดเต็มมือผมแน่เลยนะครับแต่ผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ดีมากหลังพ่นเสียงดีมากแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ เนี่ยเสียงมันเข้าเดี๋ยวพอพ่นเสร็จนะครับเคาะแล้วเสียงพวกเนี้ยจะ soft ลงเยอะเลยแล้วก็เวลาใช้งานจริงเนี่ยเหล็กมันจะไม่กระพือนะครับมันจะทำให้เสียงเข้าห้องโดยสารได้น้อยแล้วเราพ่นทั่วทุกจุดครับซุ้มทั้งหมดจากที่เห็นเป็นโคลนอย่างนี้เดี๋ยวจะสวยแน่นอนเราจะพ่นเก็บเสียงแล้วก็พ่นกันสนิมSIKA ทับลงไปอีกทีนึงได้ทั้งกันเสียงได้ทั้งกันสนิมและข้างล่างเดี๋ยวบิ้วให้ใหม่หมดเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีขั้นตอนของเราเป็นอย่างไรบ้างแล้วทำออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนแต่ถ้าเรื่องคุณภาพผมบอกเลยครับตอนนี้เบอร์หนึ่งแน่นอนกันเสียงกันสนิมได้จริงไม่ทำลายรักโลกกลิ่นไม่มีสวยอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของเรากันนะครับไป นะครับพบกันเลยนะครับตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วทำเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ใช้เวลาเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าต้องลอกยางมะตอยทั้งคันเลยอย่าไปหาทำมานะสำหรับของแถมแบบนี้เหมือนที่ผมเคยพูดไปทุกๆคลิปเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ที่เรามาพูดอีกครั้งเพราะเราอยากให้เพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้ได้เห็นว่าการพ่นแบบนี้มามันเกิดแต่ผลเสียนะครับผลดีแทบจะไม่ค่อยมีเลยเดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อนะครับว่าข้างในตอนนี้หลังทำเสร็จแล้วเนี่ยมันมีสภาพเป็นอย่างไรมาตามมาครับ เอาละครับเดี๋ยวตามมาดูกันตอนนี้เห็นไหมครับดำเท่ากัน แล้วก็เป็นสีดำด้านไม่ใช่ดำเงาสีดำด้านก็คือสวยกว่าแน่นอนการใช้งานจริงก็เหมือนที่ทุกครั้งพูดก็คือว่าล้างง่ายคราบสกปรกเกาะได้ยากแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าตัวกันสนิมของเราเนี่ยนะครับที่พ่นเข้าไปทับกับตัว damping กันเสียงเนี่ยมันจะทำให้อัตราการยึดเกาะได้แน่นขึ้นด้วยแม้กระทั่งการครูดเผลอๆอาจจะไม่ค่อยหลุดที่เราเคยวิเคราะห์จากการสวิตทุกครั้งที่ลูกค้ากลับเข้ามาแต่ว่าทีนี้จุดนี้เรามีการถอดให้หมดแล้วเราก็พ่นเน้นเลยครับตรงนี้แหละเสียงเข้าเยอะมากๆลมมันจะไปโกรกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็เสียงจะทะลุขึ้นไปเพราะว่าข้างใต้เนี่ยขึ้นไปนิดเดียวก็คือเป็นพื้นใต้ท้องห้องโดยสารเลยที่เป็นพรมพื้นซึ่งเสียงจะรอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยแล้วก็อ่ะจุดนี้เห็นไหมครับตรงนี้เป็นสีดำหมดเลยท่อมันส้มอะครับมันอยู่ดีๆของมันไม่ต้องไปทำให้มันเป็นสีดำหรอกครับพ่นไปก็ไม่ได้กันสนิมอะไรเพราะมันไม่ใช่เหล็กนะครับก็ไม่มีประโยชน์เราคงเอกลักษณ์นะครับว่ามันเป็นรถไฮบริดนะครับก็คงไว้อย่างนี้จะดูดีกว่าเวลายกขึ้นมาก็รู้สึกอุ่นใจว่าเอ้ยรถฉันคือรถไฮบริดนะท่อเป็นสีส้มแล้วก็จุดที่ควรพ่นที่ผมเคยบอกไปก็คือจุดนี้เห็นไหมครับผมจัดให้เรียบร้อยแล้วสีดำด้านเนียนๆเลยนะครับเหมือนเหล็กเดิมๆเลยนะครับก็จะดูสวยสดงดงามมากกว่าแล้วตรงพื้นท้องทั้งหมดนะครับจุดที่เสียงเข้าได้ทั้งหมดนะครับทั้งด้านหลังเราพ่นให้ทั้งหมดเลยทั่วทุกจุดไม่มีจุดไหนที่ขาดหายไปเลยเราพ่นทั่วจริงๆทีนี้ตรงซุ้มที่เราพูดไปเมื่อตอนก่อนทำนะครับซุ้มจุดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับจากของเดิมมันจะแหว่งๆนะครับตอนนี้ทั่วทั้งหมดแล้วแล้วก็แต่ผิวอาจจะไม่ได้เรียบเหมือนตัวเหล็กตัวนี้เพราะว่าเรามีการพ่นตัว damping spray ลงไปนะครับเพื่อให้มันช่วยลดเสียงได้ก็จะมีความเป็นคลื่นนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดแน่นอนเพราะว่าเรามีการพ่นสีดำทับลงไปแล้วก็จะดูเรียบเนียนกลืนๆไปนะครับเราพ่นทั่วทั้งหมดเลยก็จะลดเสียงได้จริงเพราะว่าตรงนี้คือจุดที่เสียงเข้าเยอะมากๆแล้วที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆก็คือว่าถ้าเกิดเราไปเลือกการกันเสียงในแบบอื่นๆเช่นการปูแผ่นแดมอะไรก็ดีนะครับตรงซุ้มเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะว่าปูจากข้างในมันจะไม่ถึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ขาดหายไปแต่ทีนี้เหมือนที่คลิปก่อนหน้านี้ผมพูดไปว่าถ้าเราเอาแผ่นแดมมาแปะที่ซุ้มพลาสติกยังไงก็ไม่ทั่วอยู่ดีนะเพราะว่าตรงกลางตรงเนี้ยมันจะไม่ได้มันจะได้แค่ริมๆและแถมหนักด้วยหนักก็จะทำให้ซุ้มบิดเบี้ยวได้นะครับและเกิดความเสียหายได้ในอนาคตด้วยแต่ว่าผมต้องบอกก่อนขอเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้ให้เป็นเกร็ดความรู้ด้วยกันนะครับตรงดุมผมไม่ได้พ่นนะต้องบอกก่อนรถบางรุ่นก็จะมีโอกาสเกิดสนิมได้อันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับถึงพ่นไปเวลาถอดล้อออกมาก็เป็นอยู่ดีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าการพ่นเข้าไปตรงเนี้ยนะครับมันมีโอกาสทำให้เกิดช่องว่างระหว่างล้อกับดุมเนี่ยมันมีโอกาสทำให้น็อตมีการสั่นไหวและคลายตัวได้นะครับเราก็เลยจะไม่ได้พ่นเพราะสนิมมันไม่สามารถกัดกินลงไปได้จนผุแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูข้างในนิดนึงที่ผมพูดไว้เมื่อข้างต้นนะครับว่าสีของเราเป็นสูตรน้ำ water base 100% เดี๋ยวมาดูนิดนึงที่เมื่อเช้าเวลาผมจับสัมผัสเนี่ยมันจะเหนียวติดมือแต่นี่มือผมสะอาดเลยนะครับรูดเลย สะอาดเลยเห็นไหมครับไม่เลอะอันเนี้ยเห็นไหมครับไม่มีเลอะนะครับ มันไม่เลอะครับถ้ามันแห้งแล้วนะครับยังไงมันก็ไม่เลอะเพราะว่ามันเป็นสูตรน้ำ 100% นะครับมันจะไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็เวลาคราบสกปรกมาเกาะมันจะไม่ติดแล้วหน้าสัมผัสมันลื่นครับมันจะยึดเกาะยากต้องบอกงี้แล้วล้างง่ายนะครับเวลามันเลอะก็ถ้าเพื่อนๆนะครับท่านใดนะครับที่อยากได้งานแบบนี้หรืออยากให้เราแก้ไขของเดิมให้แต่ทางที่ดี อย่าให้มาแก้เลยครับ แต่ถ้าอยากให้แก้เราแก้ให้ได้ แต่ทางที่ดีคุณอย่าไปเลือกพ่นในแบบที่มันไม่สมเหตุสมผลมาก่อน ถ้ามีอะไรปรึกษาเราได้ครับ เรายินดีให้คำแนะนำความรู้ที่ดีกับทุกท่าน ถ้าเพื่อนๆอยากได้กันสนิมถาวรสวยๆแบบนี้ อยากให้มันช่วยเรื่องของการลดเสียงอรรถรสในการขับขี่ ฟังเพลงเพราะๆการขับในบนถนนที่อาจจะไม่ได้เรียบเนียนมาก ให้มันมีเสียง soft ลง เสียงยาง ยางบางตัวที่เสียงดังๆ ช่วยมัน soft ลง ให้เราขับขี่ได้ มีความเงียบมีความส่วนตัวหรือว่าสบายหูสบายตามากขึ้นสบายตาไม่เกี่ยวครับสบายหูอย่างเดียว ก็มาปรึกษาเราชาวSIKAนะครับหรือที่ร้าน 33 Clean Garage พระราม 2 ฝั่งธนแห่งนี้นะครับยินดีให้บริการเลย แล้วก็พร้อมนะครับจะให้คำแนะนำอย่างถูกต้องชัดเจน ทุกขั้นตอนทุกกระบวนการอย่างแน่นอน และบอกก่อนนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นรถทรงนี้นะครับเรามีส่วนลดให้ตอนนี้อยู่ที่ 20%เลย แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆกำลังมองหางานบริการด้าน protection ด้านอื่นๆ เช่นเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอย ถ้าเข้ามารับบริการพร้อมกัน คุณเอาส่วนลดจากปกติ 20%เนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก 10%เป็น 30% ไปเลย ซึ่งลดเยอะมากๆนะครับ อย่างไซส์เนี่ยจบอยู่แค่ 13,900 บาท เท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดครับ 13,900 บาท คุณได้พ่นแดมเก็บเสียงที่เก็บได้มากที่สุดนะตอนนี้ แล้วที่สำคัญได้กันสนิมไปแบบฟรีๆรับประกัน 10 ปีไปเลย แบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ถ้าใครอยู่โซนพระราม 2 ฝั่งธน หรือไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครนะครับ หรือบริเวณใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ มาหาเราได้เลย หรือถ้าคุณอยู่ในพื้นที่อื่น สามารถปรึกษาเราได้ ถ้าเรามีตัวแทนที่ไหนเดี๋ยวเราจะแนะนำคุณไป วันนี้ผมเบนซ์33 Clean Garage นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Instagram หรือ TikTok ก็ตาม แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเว็บไซต์ของเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลความรู้ต่างๆ ได้ที่ผมมีทำไว้ให้ แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลอะไรยังไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านโทรเข้ามาเกริ่นๆกันแล้วก่อนได้ครับ ที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือทาง LINE Official ก็ได้ แต่ทางที่ดีแนะนำให้โทรจะได้ความรู้ที่ชัดเจนกว่า หรือถ้าอยากเห็นงานจริงก็แวะมาที่ร้านได้เลยครับ อยู่ที่พระราม 2 ซอย 33 ยังไงวันนี้ผมเบนซ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม